มากันที่นั่นเนี่ย ไม่ใช่หรอ
น้ำลำไย วันนี้มาหาปลา มาหาปลากันครับ มาหาปลากัน จับปลา จับปลา วันนี้มาหาปลา <laughs> น้ำก็ใสๆ น้ำก็ใสนะครับ นี่ วันนี้มาหาปลากัน มาหาปลาที่น้ำพุ หัวน้ำพุ
เจ้าใจมันเปรียว เจ้าใจมันเปรียวเยอะ ต้องงอกขึ้น
นี่นะครับ จะหาปลาขึ้นไปทางนี้ ตอนนี้ก็พักผ่อนก่อนนะครับ พักผ่อน มาครึ่งทางแล้ว มาหาปลา มาหาปลาครับ ตอนนี้พักผ่อน กำลังจุดไฟอยู่ จี่ปลากินกันนะครับ นี่ครับ เครื่องที่หาปลาก็บ้านๆ ครับ บรรยากาศดีมากวันนี้ มาหาปลากัน นะครับ แม่น้ำหัวน้ำพุนะครับ น้ำก็สะอาดสะอาดอาบน้ำก็ได้ นี่ กำลังตักน้ำนะครับ นี่ เอาไม้เป็นที่ตักน้ำ
ไม่แบบ นี่เนาะบอกนี่กันนี่กันว่า น้ำพักกันเนี่ยบอก มาเลยเราเจอ ยึดโทรมิเขา
นี่ครับ มีปลา
ยิงกันเนี่ย บอกให้
ปลายังไม่สุกนะ
เขากับพวกนี้นะ
เดี๋ยวรอก่อน
โอ้นี่หาพวกยังเนี่ย
เดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนึงนะครับกินข้าวกินข้าว
ว่าเราจะถูกว่าละ
กินได้รอปลาดิบนะ
หายใจหายตัวเขากลับแล้ว
กิน
เราพากันที่ท่านเนี่ย นี่ใช่หรอเกี่ยวนี่
มัน
น้ำลำไย
นี่เลยไม่เดิน
เกี่ยวเต้นะเหี้ย
เราจะมาถ่ายนี่
นี่ถ่ายเขาหรอ
หรือยังเลยหรอ
ถ่ายพักถ่ายเยอะกันหรอ
ถ่ายพักก่อนกินนี่เขากิน
ปลาดิบปลาดิบ
กับปลามิตัวหนอเลยเกี่ยวแฮะไหนเลย
ปลาดิบอันนี้ปลาสุก
นี่บอกน้ำนี่บอกน้ำ เดี๋ยวถ่ายนานนะ
เอาไม่บอกน้ำ
เอาอีกเงิน
อ่ะยก
ยกไปเลย นี่เนาะ แต่มือเราถึงไม่มีเนี่ย เฮ้ยมาถ่ายหน้าเราก็ไม่ถ่ายมันยุบป้าบอกไม่บอกก่อนไอ้เจ้ามายิงไม่ได้ไป
หมอเฮ็ดด้วยเนี่ย
นี่แหละเดี๋ยว
ปลาปลา
ปลาบูทอง
ตอนนี้ก็เดินกลับกันแล้วกลับบ้านแล้ว มาตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็4 โมง
เขายังตัดปลาชดเลย
4 โมงแล้ว
เขาเป็นคนที่นี่ ผมบอกกันดีพูดแล้วล็อกเขาเลยมั้ง
เดินกลับแล้ว เย็นแล้วเย็นแล้วกลับบ้านได้ นี่บรรยากาศ ยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตะวันใกล้จะตกแล้ว กลับบ้านได้ กลับบ้านก่อนนะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ บาย